สวัสดีครับเพื่อนๆที่กำลังติดตามชมช่องกินนอนตะลอนเที่ยวนะครับตอนนี้ผมต่อพงศักดิ์อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมารีวิวนะครับ โรงแรม R2 หรือ R2 นั่นเองครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ ก็เป็นโรงแรมที่น่าพักมากๆนะครับถ้าเพื่อนๆที่ผ่านมาที่จังหวัดนครพนมนะครับ ก็โรงแรมนี้ดีมากๆครับผมแนะนำนะครับเพราะว่าทั้งใหม่ทั้งดีด้วยราคาก็ไม่แพงด้วยราคาเริ่มต้นห้องนะครับอยู่ที่คืนละ500 บาทถ้าเป็นวันอาทิตย์จนถึงวันพฤหัสนะครับแต่ถ้าเป็นวันหยุดยาวก็คือหรือว่าเป็นศุกร์วันเสาร์ก็คือเพิ่มอีก90 บาทเป็น590 บาทไม่รวม อาหารเช้านะครับเพราะว่าอาหารเช้ามันต้องกินอยู่ที่อีกโรงแรมหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปเดินไปดูดีกว่าโรงแรม R2 เนี่ยนะครับหรือ R2 นี่จะเป็นโรงแรมในเครือเดียวกันครับโรงแรม R Photo ก็อยู่ในรั้วเดียวกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าการคิดค่าห้องนี่แตกต่างกันครับถ้าโรงแรม R Photo นะครับก็คือจะเริ่มต้นคืนละ790 บาทพร้อมอาหารเช้านะครับ แต่ว่าถ้า R2 ก็คือ590 บาทหรือ500 บาทก็ได้ถ้าเป็นวันธรรมดานะครับก็ไม่มีอาหารเช้าถ้าอยากทานอาหารเช้าก็ต้องมาซื้อ คูปองเพิ่มเองนะครับอยู่ที่โรงแรม R Photo นะครับ150 บาทนะครับที่จอดรถนี่ก็จอดรถสะดวกสบายนะครับมีบริเวณจอดรถ
แต่จริงๆถ้าถาม
เยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมีลูกค้ามาพักในเต็มนะครับ เพราะถือว่าเป็นโรงแรมที่ดีมากๆเลยอันนี้แนะนำเลย โรงแรม R2 หรือ R2 นั่นเองที่นครพนมนะครับที่เคาน์เตอร์นะครับตรงเคาน์เตอร์ก็จะมีบาร์นะครับ จะเป็นทานกาแฟนะครับกดฟรีนะครับตั้งแต่6 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ ก็เลือกได้นะครับตอนนี้ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับอยู่ห้องนี่จะไม่มีกระติกน้ำนะครับ กระติกน้ำร้อนจะไม่มี มินิบาร์จะไม่มี มาพักอยู่ชั้น 5ครับ ชั้น 5 เลย มาตรการโควิดนะครับก็ เป็นตึก 5 ชั้นนะครับตัวนี้ แล้วก็ที่นี่น่าพักเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า อยู่ข้างหน้าครับบริเวณโรงแรม R Photo มันจะมีบาร์ครับ มีทั้งบุฟเฟ่ที่เป็นอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารโอชิเนะนะครับแล้วก็บุฟเฟ่อาหารเวียดนามร้านกาแฟมีบาร์ด้วยตอนเย็นนะครับห้องคาราโอเกะ น่าพักกับโรงแรมนี้เพราะว่า มันมีที่เดียวอ่ะที่เที่ยวเลยนะครับ เสียอย่างเดียวก็คือห้องมันไม่ค่อยเก็บเสียงเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูห้องกันแล้วกัน อันนี้จะเป็นบริเวณที่อยู่ข้างในห้องแล้วนะครับ ก็ตกแต่งเหมือนกับที่อยู่ในเว็บไซต์ของโรงแรมเขานั่นแหละนะครับ ที่ผมเลือกวันนี้จะเป็นเตียงแบบ king size นะ ก็คือ กว้าง 3.5 2 เตียงมารวมกันนั่นแหละนะครับ ก็ถ้าเป็นครอบครัวก็นอนแบบ king size ก็ดี เขาจะให้หมอนมา 2 ใบผ้าห่มมาผืนหนึ่ง ถ้าเราจะต้องการเตียงเพิ่มหมอนเพิ่มนะครับ ก็ 300 บาท เตียงเสริมรวมหมอนรวมผ้าห่มนะครับ แต่ถ้าจะเอาหมอนผ้าห่มเพิ่มก็อย่างละ100ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ทีนี้ไฮไลท์ของโรงแรมนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าอยู่ตรงหัวเตียงเนี่ยนะครับ มันจะมีทั้งไฟ เนี่ยไฟอ่านหนังสือนะตอนกลางคืนนะครับ เป็นโคมไฟอ่านหนังสือใช่ไหมไม่กวนคนอื่นนะเหมือนในเครื่องบินอะเห็นไหม อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สำคัญก็คือตรงปลั๊กไฟนะครับ มันจะมีที่ชาร์จแบตนะครับ เราไม่ต้องเอาอะแดปเตอร์ก็ได้เอาแค่สาย USB มาเสียบนะครับ แล้วก็ชาร์จแบตได้ 2.1 นะครับ รู้สึกว่าเป็น ไฟขนาด 2.1 แอมป์นะครับ 5 โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ เสียบได้เลยนะครับ โอ้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เตียงก็นุ่มนะครับ หมอนนอนสบาย ที่นอนนุ่มสบายผ้าห่ม ดีครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะ ให้ดูโรงแรมแล้วกัน ถ้ามันสั่นหน่อยก็ขออภัยนะ เพราะว่าไม้กิมบอลมันเสียนะไม้กันสั่นเสีย อันนี้แต่ละห้องเนี่ยเขาจะมีระเบียงนี้ออกให้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะ เนี่ยระเบียงเนี่ย อย่างนี้นะครับ มันมีระเบียงแบบนี้ให้ ซึ่งก็ระเบียงนี้เขาก็เป็นที่เขาติดนี่แหละ นะครับ อันนี้มองวิวชั้น 5 เราไม่ได้อยู่ในโซนแม่น้ำโขงนะ จริงๆมันก็ โรงแรมอาร์โฟโต้โรงแรมR2จะไม่เห็นแม่น้ำโขง ไม่ใช่วิวอย่างนี้นะครับ ถ้านอนอยากนอนริมแม่น้ำโขงก็ต้องไปอีกโรงแรมอื่นนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ อยู่ชั้น 5ที่เราจอดรถลานจอดรถดีมากเลย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่า รีวิวยาวๆอันนี้เนี่ยผมให้ดูห้องแล้วกันเนาะ ใครอยากจะมานครพนมโรงแรมนี้ผมแนะนำนะดีมากๆเลย นะครับ แล้วก็ส่วน แอร์มีแอร์มีทีวีดาวเทียมนะ ทีนี้มาดู Wi-Fi เขานะครับ ก็จะเป็น Wi-Fi เนี่ยจะมี password มีอะไร เป็นระบบ Wi-Fi ภายในของเขานะครับ แล้วก็นี่ครับประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือไปหลายโรงแรมแล้วครับ ไม่เหมือนโรงแรมนี้อย่างหนึ่งก็คือดู ความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ให้ดูนะ แป๊บนึงครับ จะช้าหน่อย นี่ โน้ตบุ๊กของผมมันจะเล่น 5G ไม่ได้นะ ไอ้ Wi-Fi แบบ 5G ไม่ได้ผมเป็นแค่ 2.4G แต่ว่าดูความเร็วนะครับ ดาวน์โหลด 30 กว่าเมกอะเกือบ 50 เมกนะ อัปโหลดก็พอๆกันเลยครับเกือบ 50 เมกนั่นแหละ30 40 50 นั่นแหละ อันนี้เป็นช่วงระยะเวลาแล้วแต่ช่วงเหมือนกันแต่ว่า Wi-Fi ที่นี่แรงใช้ได้เลยครับตัวนี้เห็นไหม นี่ผมให้ดูแล้วกันนะครับ เห็นไหม ดาวน์โหลด 32 เมกนะครับอัปโหลดก็ประมาณพอๆกันนั่นแหละครับ เห็นไหม เดี๋ยวไม่ดูนะ 17.3 เมกจริงๆก็พอๆกันนั่นแหละ นะครับแล้วแต่ช่วงเนาะดูแล้วกันอันนี้คือจุดเด่นของโรงแรมเขานะ ห้องใหม่สะอาดนะครับ มากๆเลย เนี่ยนะครับตัวนี้ แต่ว่าในห้องนี้จะไม่มีมินิบาร์ให้นะ ไม่มีน้ำชากาแฟไม่มีกาให้นะครับตัวนี้เพราะว่าเขา เอาไปอยู่ข้างล่างแล้วนะครับตอนนี้ให้กินฟรีอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นที่ห้อยเสื้อผ้านะ ก็สะดวกสบายโรงแรมนี้ก็ดีครับตัวนี้แนะนำเลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นตู้เย็นเขาจะให้น้ำมา2ขวดเล็กนะ ส่วนน้ำพวกสิงต่างๆนี่ผมซื้อขึ้นมากับจากเคาน์เตอร์ข้างล่างขวดละ20 บาท เนี่ยเขาจะให้เนี่ยมา2ขวดน้ำดื่มของเขา นะครับ มินิบาร์ไม่มีนะครับ สำหรับคนที่ชอบนอนนะครับ ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะ ไปดูส่วนของห้องน้ำนะครับหลายๆคนก็ติดตรงห้องน้ำหลายโรงแรมเหมือนกันใหม่สะอาดนะครับมีทั้งฝักบัวเครื่องทำน้ำร้อนนะครับจากข้างบนฝักบัวใหญ่ฝักบัวเล็กนะครับ จะมีแชมพูสบู่ให้หอมดีนะครับใหม่สะอาดครับอันนี้ก็ที่ห้อย โรงแรม R2 หรือ R2 นครพนม นะครับก็ชักโครกใหม่ครับไม่เก่าเลยเห็นไหมครับตัวนี้ <laughs> นี่แล้วสำคัญก็คือมีที่เป่าผมด้วยนะอยู่ข้างในเห็นไหมครับอันนี้ของโรงแรมเขานะ ก็ อุปกรณ์ก็ปกตินะครับก็มีหมวก มี cotton bud นะครับมีสบู่นะครับแล้วก็มีถุงใส่ผ้าอนามัยใส่อะไรต่างๆนะครับดีครับตึง แล้วก็อันนี้ ทิชชู่แต่ว่าโรงแรมนี้มันจะไม่มีทิชชู่ที่ใช้สำหรับเช็ดมืออยู่ในห้องนะ ครับตัวนี้ เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างมันมีอยู่แล้วเนาะนี่ครับ ฝากไว้ด้วยโรงแรม R2 จะเป็นบริเวณเคาน์เตอร์นะครับของโรงแรม R2 นะครับ ก็ถ้าเราเดินเข้ามานะครับ จะมีเคาน์เตอร์ อย่างนี้นะ จะมีเครื่องกดกาแฟนะครับ ก็ให้ลูกค้าตั้งแต่6 โมงถึงเที่ยงนะครับ มันจะมีสินค้าที่อยู่ในตู้ นะครับ ครับขอบคุณครับผมนะ ตัวนี้นะ นครพนมก็โรงแรมนี้นะ R2 R2 เนี่ยนะครับ search หาใน Google Map เอาแล้วกัน นะครับ โรงแรม R2 ทั้งหมดมีทั้งหมด 5 ชั้นนะครับ วันนี้พักชั้นที่ 5 ถ้าเป็นโรงแรม R Photo จะอยู่ข้างหน้านะครับ จะมีผับมีเล้า ไม่ใช่ผับหรอกครับ มันมีเป็นร้านคาราโอเกะ เป็นบาร์ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นโอชิเนะ แล้วก็เป็นร้านกาแฟร้านอาหารเวียดนามนะครับ